สวัสดีครับ อยู่กับสองของลุงทิศคือเก่านะครับเดี๋ยวนี้ก็ กำลังนะครับกำลังสิเตรียมตัว กำลังเตรียมตัว ออกไปงานเนาะครับเนาะ ไปงาน แสดงสดนะครับที่กรุงเทพบ้านดอก นี่ลุงทิศก็กำลังที่ได้เตรียมตัวหมู่บ้านก็ได้เอารถไป เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิพร้อมเดินทางนะครับ ตอนนัด ทีมงานแดนประมาณหกโมงนี่รอเรียนมันเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ยังบ่ทันเห็นไผอยู่แต่ว่าเขาก็ง่วนขนของขนหยังเขาขนมา ใส่รถไว้ตั้งแต่คืนนี่ครับเพราะว่าถึงเวลาเขาก็สิได้ ขึ้นรถก็ได้ออกไปเรื่อยวันเนาะนี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ลุงทิศ เอารถ เตรียมรถเตรียมหยังออกมาจาก อูแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับ ไอเตบอยมูครับไอเตบอยมู ครับเนาะ ไอเตบอยมู แต่ผมตีงขิงเนาะครับเนาะ หิวก็ยังบ่ทันได้ออกจากโรงพยาบาลอยู่แต่ว่า ก็ใกล้ละอีกบ่หลายมือนะครับอีกบ่หลายมือก็ได้เอาออกมาจากโรงพยาบาลนี่ครับ รถลุงทิศก็ได้เตรียมเนี่ยเลียนออกมาเพราะว่า ทีมงานก็สิได้ขึ้นสะดวกสบายนะครับ นี่นะครับเนาะก็ได้เรียนออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อืม เดี๋ยวนี้ก็เวลาอยู่ ประมาณ คือที่ ตีห้าใกล้สิหกโมงนะครับเดี๋ยวนี้แต่ว่าทีมงานยังบ่ทันเห็นไผ ย่างออกมาอยู่นะครับเนาะนี่ บางทีก็เป็นอันนี้ก็ต้องได้เตรียมพร้อมไว้นะครับ ได้เตรียมพร้อมไว้ นี่ครับเนาะไปจังค่อยเบิ่งนะครับจังค่อยเบิ่ง บรรยากาศตอนเดินทางไปแสดงสดที่กรุงเทพนะครับปทุมธานี เนาะครับเนาะมื้อแรงก็เจอกันผู้ที่อยู่ใกล้ๆละแวกนั้นเนาะครับเนาะอยู่ นะครับอยู่คลองสิบเอ็ดนะครับ ลำลูกกาคลองสิบเอ็ดนะครับเนาะ เนี่ย จังค่อยเบิ่ง บรรยากาศเดินทาง นะครับเนาะไป ทีมงานเฮาก็กำลังที่ขึ้นรถนะครับกำลังที่ขึ้นรถกันเนาะครับเนาะเพราะว่าในนัดทีม แดนเซอร์นะครับทีมแดนเพราะว่า หก โมงเช้านะครับหกโมงตรงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ถึงหกโมงตรงพอดีก็ ยังขึ้นมายังบ่ทันเบิดอยู่นะครับขึ้นมายังบ่ทันเบิด นี่ก็รอขึ้นเบิดก็พร้อม พร้อมออกนะครับ พร้อมออกเพราะว่าลุงทิศก็ได้เตรียมแต่ตีห้านะครับ ตีห้าลุงทิศก็ได้มาเตรียม สตาร์ทรถสตาร์ทเรือออกมาเอาเลียนออกมาจากอูวันหอ เปลี่ยนออกมาจากอู่เพื่อว่าเขาจะเก็บของเก็บหยังขึ้นนะครับมันจะบ่ได้ อันนี้ยากนะครับ นี่ครับ คือด่านทั้ง ผู้คิงเพิ่นก็ได้มานะครับ เพิ่นก็ได้เดินทางมาเพิ่นก็อยู่บ้านห่างอยู่ประมาณ แปดเก้ากิโลนะครับจาก จาก บ้านพักไปเนาะครับเนาะประมาณแปดเก้าโลนะครับผู้คิงเพิ่นก็ได้เดินทาง มาฮอดแล้ว บ่ฮู้ว่า คันของเพิ่น นัดออกจักโมงนะครับยังบ่ทันรู้นะครับ นะครับเนาะ จะเมืองบรรยากาศเดินทางเนาะครับเนาะเมืองบรรยากาศเดินทางเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้เรียนออกไปอยู่ก็ถ้าทีมงานอยู่นะครับไป
จังว่า ไม่ยังนี่
มุงหน่อไม้
นี่ครับ
เอาไปกินน้ำทาง
ทีมงานเฮาก็กำลัง
เอาเจ้าของ
สิขึ้นรถเบิดเนาะครับเนาะ
เอาก็
โอ้ไปคนละขั้น
กำลังพร้อมบอกแล้วครับ
เออลุงกับคนละขั้น
ครับทีมงานเฮาก็กำลังขึ้นรถเบิดแล้วครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็เป็นหกโมงยี่สิบนาทีครับเตรียมพร้อมออกแล้วนะครับเนาะ
อันน้อยกว่านี้มึงว่าสิบ่เสียบ่แต่โทรศัพท์ใหญ่กว่านี้ยังเสีย
เนี่ย ทีมงานเฮาก็ขึ้น รถเรียบร้อยแล้วบ้านเนาะนี่ครับ ไป เดินทางครับ
อ้าปากขึ้นเร็ว
ไป นี่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ได้จอดปั๊มน้ำมันนะครับเนาะจอดเติมน้ำมัน อยู่ปั๊มอำเภอกุดชุมนะครับ เพราะว่าเป็นปั๊มแรกนะครับปตทนะครับจอดเติมน้ำมัน แล้วก็ปั๊มที่สองก็คือสิแม่น ผลครับ แต่ว่า เลาะสระบุรีนะครับปั๊มที่สองก็มี แถวแถวปากซองแถวนะ จอดเติม เติมเติมปั๊มแรก ครับ โอ้เหลี่ยมตาครับ เดี๋ยวใส่ตะเวนพอดี ครับที่เดี๋ยวนี้ทีมงานเฮาก็ เข้าไปในเซเว่นแน่เข้าห้องน้ำแน่นะครับนะครับเนาะ รถก็ได้ลงดูว่า ลง
เสียวละสิ
จังค่อยเบิ่งนะครับเนาะจังค่อยเบิ่ง นี่ครับเป็นปั๊มน้ำมันปตทนะครับ เติมแล้วก็ลุงทิศก็ได้ย่าง เข้ามาห้องน้ำนะครับเนาะเป็นโอ้ปั๊ม กว้างขวางแห้งครับปั๊มนะครับ กว้างขวางแห้งเป็นปั๊มปตท กุดชุมนะครับเนาะ นี่นะครับ ปั๊มนี้จะมี แนวเล่นมีหยังพร้อมนะครับมี ชิงช้ามี หยังนี่ โหนสลูเปิ้นหยังโหนซ่านี่ครับ โอ้ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางต่ออีกแล้วครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยวันเนาะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อย ตอนเดินทาง นะครับ นี่นะครับเนาะมีบ้านเฮา ก็ ทีมงานก็ขึ้นพร้อมหมดทุกคนแล้วนะครับ ไป เดินทางครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็ไฟแดงอยู่ <coughs> พุทธไธสงนะครับ นะครับรถติดไฟแดงอยู่พุทธไธสง นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวสิฮอดก็ประมาณจัก นะครับสามโมงแลงสี่โมงแลงนะครับเดี๋ยวสิฮอด เนี่ยครับเดี๋ยวนี้ก็ ว่าก็บ่บ่ทันถึงแยกพิมายนะครับ เป็นเลี้ยวออกมาจากปากทางประทาย ก็เป็นปั๊มอยู่ปั๊มแรกอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่นะครับเนาะ เลยแยก ประทายมาน้อยหนึ่งครับ เส้นซ้ายสองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ ทีมงานเฮาก็ได้ลง ลง เข้าห้องน้ำห้องในนะครับห้องน้ำห้องใน เพราะว่า รถก็ หลายอยู่ครับหลายอยู่รถก็ติดธรรมดา ก็บ่ได้ติดแห้งนะครับ บ่ได้ติดแห้ง จอดเติมน้ำมันเป็นปั๊มที่สองนะครับ จอดปั๊มที่สามก็คือปากซองนะครับ เติมน้ำมันสามรอบ นะครับ นี่ครับมินิบาร์ครับ ทีนี้ก็เติมอยู่ คลองสิบเอ็ดนะครับ คลองสิบเอ็ดนะครับเนาะ ทีมงานเฮาก็ เขาลงปั๊มน้ำมันกัน นะครับ อีกระยะเดินทางก็อีกอยู่ประมาณจักสี่ชั่วโมงถึงสิฮอดนะครับ อีกประมาณสี่ชั่วโมง นะครับเนาะ ครับจังคอยเบิ่งเนาะครับเนาะคอยเบิ่งไปเรื่อยครับ ก็จอดอยู่ปั๊มน้ำมันปากซองครับทีมงานกำลังออกมาแต่ ห้องน้ำนะครับเนาะ ห้องน้ำกันมัน นี่ครับ จอดเติมน้ำมันเป็นครั้งที่สามนะครับ เติมน้ำมันสามเทื่อ นะครับ ปั๊มน้ำมันปากซอง ครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ฮอด จุดหมายแล้วเนาะครับเนาะได้ฮอดจุดหมายแล้ววันดอก นี่ครับ โอ้มอง จอดรถก็ ลำบากครับ <coughs> ลำบากแห้งเพราะว่า ดินบนถมใหม่นะครับหาหม่องกลับ ย่านรถติด รถติดมันจะลำบากนะครับนอนเป็นรถหนักนะครับ นี่ครับ
เอา เบิดอยู่บ่นี่นา
นี่ครับไปเบิ่งว่า เวทีเพิ่น ตั้งแล้วยัง โอ้ยังบ่ทันแล้วครับยังบ่ทันแล้ว เวทีก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ นะครับ อืม <coughs> แต่ว่า เพิ่นกำลัง คนตู้คนหยังขึ้นนะครับ เวทียังบ่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าคนตู้คนหยังแล้วก็ยัง โคมไฟนะครับยังโคมไฟแล้วก็แบ่งแยก กันทำงานมันก็สิได้ง่ายอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ เพราะว่า รถก็แล่นเข้ามาบ่ได้นะครับเทิงเวทีมันก็ อยากลำบากแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ารถแล่นเข้ามาบ่ได้ ก็ได้หามครับคือตู้ใน หามนะครับหามจากรถ เพื่อสิฮอดเนาะครับเนาะธรรมดาก็ถอย อัดเข้าอัดเข้าคราวเดียวก็แล้ววันดอก นี่มันได้หามมาทีละตู้ละตู้ นะครับ นี่ครับทีมงาน อาจารย์สันนะครับ เวทีเนาะครับเนาะอยู่กลางธง ครับอยู่กลางธง <coughs> นี่ครับ อยู่กลางธงคือมินิบัสนี่ บ่กล้าเขามาจอดแล้วครับต้องจอดอยู่ถนนนะครับ จอดอยู่ถนน จอดข้างใน บ่ได้ครับอันตรายเป็นรถหนัก คันใดติดก็มีแต่จมลงเรื่อยนะครับตัวนี้เป็น เป็นดินเขาเอารถเกตออกครับ ดินนุ่มหลวม เป็นดินนุ่มหลวมนะครับเนาะนี่ครับ นี่คือ ทีมงาน ทีมงานอาจารย์สัน เพิ่นก็ คือนี่ครับเนี่ยในงานนะครับเนาะ นี่ก็ยาวมาแต่พุ่นละครับถนน ยาวมา จนฮอดพุ่นละครับนี่ครับเนาะ โอ้ นี่ครับ เป็น ทีมงานเป็นในหาม หามมาแต่ผุนครับนี่หามมาแต่พูนผุนครับ อยู่ส่วนทั้งผุนรถก็ถอยเขาได้ซ้ำนั่นครับ ถอยเขาได้ซ้ำนั่นก็ยัง เพิ่นเอา ของลงมาเพิ่นยังสิได้แล่นออกนะครับ ขั้นเขามานี่คือ จมอย่างเดียวครับเพราะว่ามันเป็นดินลุ่มรวม ดินลุ่มรวม นะครับจะลำบากแน่จังน้อยนะครับเพราะว่าได้หาม ถ้าว่าสันกา นี่เห็นบ่ครับนี่หามมานะครับแต่ละตู้นี่หามเข้ามาเนาะครับเนาะ นี่ครับทีมงานแดนก็กำลังสิลงไปหา ซื้อข้าวซื้อของนะครับเพราะว่า ในงานกับผลกับยาวมาจากผลเนาะครับเนาะ ทีมงานแดนเซอร์นะครับ นี่ โอ้ เนี่ยครับลุงทิศก็ได้ถ่าย บรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศเดินทาง ครับ จากยโสเขามา กรุงเทพนะครับเขามากรุงเทพ มาเล่นกรุงเทพครับมองจอดรถก็โอ้บนดินบนถมใหม่ๆบ้านน้ำเงินหน้าบันแห้งหลายๆครับนี่ นี่น้ำเต็มเงินหน้าเนาะครับเนาะเพิ่นว่านเขาใหม่แถวแถวอัน นี่ครับแถวอันท่านยะแถวนี่ นี่ครับ จังว่าลุงทิศก็บ่ได้กล้าเอา เอาไปจอดนี่ก็จอดอยู่ถนนเลยนะครับจอดอยู่ถนน บ่กล้าเอาเข้าไปเนาะครับนอนเป็นรถหนักนะครับขนาด สิถอยสิหยังก็ยังหาเลือกหม่องเหนียวนะครับหม่องดินแหน่นี่ลีจังกล้าถอยว่าเนาะ นี่ครับ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ